บายดีสบายดีพี่น้อง สบายดีตอนสวยๆเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้สิไปทำความสะอาดอยู่คอนโดจะน่าอีกแล้วพี่น้อง ไปกับ ปลาเลือดคือเก่าเนาะพี่น้อง สิถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้เป็นคอนโดอีก คนหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เป็นของร้านจะนายเนาะพี่น้อง อีกตึกหนึ่งบ่แม่นตึกที่ไปสุนันเนาะพี่น้องเดี๋ยวน้ำสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะพี่น้อง อุ๊ย แม่ ช่องห้าเอ้ยไม่ใช่ป้า บันทึกเทปโทรทัศน์ช่องห้า อ้าว วันนี้ ป้าเลื่อนใส่สีแดงเด้อทุกคน ใส่สีแดงแทงใจ
ศูนย์โตโยต้าเมืองทองอ๋อซอย
อันนี้เป็น
ซี สี่ครับผม ครับซอย ซีแคทนะครับ ฮะ โอเคพี่โตมาจากโตโยต้า
นี่ตู้น้ำก็มี ตู้น้ำหยอดเหรียญก็มี แม่ใหญ่ตกลงเข้ามาตึกไหนนี่ตึกที่สองหรือตึกที่หนึ่ง อ๋อตึกที่สองนะพี่น้อง จักอยู่สันใดเด้อบ่ฮู้ไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องวิวสิสวยหรือบ่มื้อนี้ ตึกที่สอง เทียด เตียดสามสิบหก สามสิบห้าจุดเก้า ป่าสามสิบหก โอ้เร็วมากเลยค่ะทุกคนค่ะ สามสิบเก้าเนาะ ไป โอ้ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สามสิบห้าสามสิบหก สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า อุ้ยวินหัวเฉยสำนีกับวินหัว โอ้โหหรูหราแฮง ตอนนี้เราเข้ามาในห้องแล้วเด้อพี่น้อง ห้องก็บ่ได้มีคนอยู่ดอกค่ะ เพราะว่าเจ้านายอยู่เมืองนอก โอ้ยอยากเบิ่งวิวอยากเบิ่งวิว ว้าอันนี้คือเห็นคักแท้แม่ใหญ่คือเห็นแม่น้ำคักแต่ตัวนี้นะ มื้อนั้นยังเห็นบ่คักซ้ำ ป๊าดพี่น้องคืองามแท้วะ ว้าว เห็นบ่ เอ้ยมันคือมั่วกล้องข้อยนะ เห็นบ่พี่น้อง เข้ามาใกล้ๆพัดมั่วเนาะนะ โอ้ งามงามงาม วิวงามอีหลีพี่น้อง มื้อนั้นอยู่ตึกนั้นเนาะมื้อนี้มาตึกนี้พี่น้องโอ้เห็นคักอีหลี วิวงามอีหลีพี่น้อง คันเข้าใกล้อันนี้พัดเห็นมั่วๆจักเป็นจั่งใดนี่ งามบ่พี่น้อง เข้าใกล้ตะนางอันนี้นะ มันมัวๆ อือ อยู่นี่นะมีของแล้ว ปะ มีมุมเดียวนี่ อือ
มีแต่ขี้นกใส่เกิบนะ
โอ้มีแต่ขี้นกพี่น้องเอ้ยมุมนี้ ป๊าดที่โธ่ เบิ่งดู สิได้มาเก็บขี้นกนี่แหละมื้อนี้นะพี่น้อง คนบ่อยู่เนาะขี้นกมันโลดหลายบัดนี้ นกมันมาขี้มาอัน มานอนนี่พี่น้องนี่ งามเนาะพี่น้องเนาะ ป๊าดพี่น้องวิวงามอีหลี ให้เบิ่งบรรยากาศให้เบิ่งวิวประมาณนี้เด้อพี่น้องเดี๋ยวสิไปทำความสะอาดก่อนเนาะ เฮ็ดฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้วพี่น้องเอ้ย หลายเกินพี่น้อง จ๋าตอนนี้เราทำความสะอาดเสร็จแล้วนะจ๊ะ ก็ได้ประมาณนี้นะจ๊ะทุกคน เพราะว่ามันทำความสะอาดค่อนข้างลำบากนะคะ เพราะว่ามันอยู่ในคอนโด แล้วก็ถ้าเราจะล้างอะไรก็บ่ได้นะ เขาก็เลยมีแต่กวาดเอาพี่น้องเอ้ยแล้วก็เช็ดเนาะ ก็สิบ่สะอาดปานใดพี่น้อง แต่ก็ยังไคกว่าตอนที่เห็นเมื่อกี้นี่อยู่พี่น้อง เห็นแบบแตกพี่น้องเห็นบ่เมื่อกี้นี่ว่ามันเป็นจั่งใด ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว เอาผ้าเช็ดเนาะ ทำความสะอาดแล้วก็กวาดพี่น้องเอ้ย ขี้นกหลายหลายพู้นได้ถุงหนึ่งเนาะ ถ้าอยู่บ้านเรานี่เอาใส่ผักเนาะพี่น้องเฮ็ดปุ๋ย เป็นปุ๋ยคือสิคักอยู่นี่ ยังหนาอยู่เห็นบ่ เยอะแรง เอาออกได้ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังสิลง สิกลับไปบ้านแล้วพี่น้อง สังเกตเบิ่งบ้านพู้นน่ะแฮ่งกองจูนพูนอยู่ กอง กองจูนพูนอยู่ อยู่ทางพู้นน่ะเห็นบ่ เห็นบ่ขี้นก ประมาณนี้แหละพี่น้อง มันอันนั้น มันทำความสะอาดลำบากพี่น้องเอ้ยมันแคบแล้วก็ล้างหยังก็บ่ได้ มีแต่เช็ดกับกวาดเอาซื่อพี่น้อง เราก็สิกลับแล้วแหล้วเนาะบัดนี้ก็ได้ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกฝั่งพู้นอีกก่อนเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นวิวอีกฝั่งหนึ่งเนาะพี่น้อง ทางนี้บ่มีขี้นกแต่ว่าทางเมื่อกี้นี่โอ้ขี้นกหลายแรงพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นวิวมื้อนั้นมาตึกนั้นเนาะพี่น้อง มื้อนั้นมาคอนโดเจ้านายที่ว่าเพิ่นซื้อใหม่เพิ่นเฮ็ดใหม่น่ะแม่นตึกนั้นเนาะพี่น้อง อันนี้บรรยากาศ เจ้านายเพิ่นก็กำลังตกแต่งพี่น้องเอ้ย เพราะอันนั้นของเจ้านายอันนี้เป็นของหลานเพิ่นเนาะ โอ้น้ำงามแรงเดะพี่น้องวิวงาม แล้วแล้วแหละพี่น้องเอ้ยสิกลับแล้วบัดนี้ก็ได้ นี่ คอนโด คอนโดอันนี้เป็นของหลานเพิ่นเนาะ เพิ่นบ่ได้อยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นอยู่ต่างประเทศพู้น มันก็เลยรกรกแหน่ ตอนนี้กำลังปิดประตูเนาะพี่น้อง มื้อนี้มาแต่บ่ได้ทำความสะอาดในห้องเฮ็ดแต่ขี้นก เมี้ยนขี้นกอย่างเดียวเนาะพี่น้อง กลับกัน มาถิ่มใช้ถิ่มนี่ได้บ่ อืม ตอนนี้กำลังสิลงแล้ว แท่งๆอันนี้คือขยะเด้อทุกคน Where's soldier? ได้ไข่สองหน่วยได้ไข่นกสองหน่วยซื้อมาต้ม <laughs> คือสิแซ่บอยู่บ่จักจักแม่นไข่นกหยังบ่รู้นกแอ่นบ่จัก
นกพิราบ
เออเออข้อยอยากกินมันสิเป็นจั่งใด
ตายอยากกินไข่นกพิราบ
เอ้า ลองเบิ่งตั่วมันไข่เรากินเนาะธรรมชาติ ชั้นห้าชั้นสี่ชั้นสามชั้นสอง ชั้นหนึ่ง ตีติว เซิร์นออกมันบอกเซิร์นออกแล้วก็
ถึงครั้งจางกว่า
เซิร์นจ้า ขอบคุณจ้า ไปทางใดน้อ ออกทางอ้าวแม่ใหญ่นี่ไปไสเลย อันนี้เป็นตึกที่สองเนาะตึกที่หนึ่งอยู่พู้น ตึกของเจ้านายเราเนาะพี่เนาะ ชื่อจั่งใดอ่านบ่ออก แม่ใหญ่คือน่านังมาแท้เนาะพี่น้อง เฮ็ดหยังน้อ พี่น้องตอนนี้ก็ย่างมาออกจากคอนโดแล้วเนาะพี่น้องสิฮอดบ้านแล้ว แต่ว่าน้ำสิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้เด้อเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ได้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย